คำเตือน ใครพบเห็นชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ไม่ใช่ผมนะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ผมนะครับ ถ้าใครโดนหลอกมาอะไรผมขอไม่รับผิดชอบนะครับ โอเค ถือว่าเคลียร์กันแล้วนะครับ ว่านั่นไม่ใช่ผมนะครับ โอเค ไปเล่นกัน สวัสดีครับ ผม BikMCTH นะครับ และวันนี้อยู่ในเกม Roblox Map Top Gun นั่นเองนะครับผมนะ United States Navy Fighter Weapon School หรือง่ายๆก็คือ Top Gun นั่นเองนะครับ อุ้ยใครที่เคยดู Top Gun ก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นหนังเกี่ยวกับนักบินของกองทัพเรือนั่นเองนะครับดูจากภาพ นี่ผมเดาเลย อันนี้คือมิก28 นะครับผมหรือ F5 เนาะF35 นะครับผมF18 F35 ซู57อันนี้ใครมาเวลิกอาจจะใช่นะครับผมนักบิน Top Gun เนี่ยต้องแต่งตัวแต่งตัวดีกว่านะครับมีอะไรให้เลือกบ้าง หมวกอ๋อนี่หมวกของมาเวลิกหมวกของกู๊ดเป็นมาเวลิกนี่แหละโอเคเราไปดูเรือกัน ดูซิมีอะไรบ้างมี USS Dwight Eisenhower ไปเลย USS Dwight Eisenhower นะครับเรือชั้นนิมิต เรือนิมิตคลาสลำที่2โอ้โหลำเบลเลอร์ ใหญ่โคตรนะครับผมแล้วก็ กองเรือผสมกองเรือเครื่องบินก็คือเรือ Prince of Wales Forrestal และ Ark Royal นะครับผม มาดูเรือก่อนลำโคตรใหญ่ก่อนนี้ก็คาตาเพาดีดใช่ไหมก็เครื่องบินที่จะเกิดบนเรือก็คงมีเครื่องบินของทำเรือก็คือ F18 แล้วก็ F35 นี่ใช่จริงด้วย F18 F18E F18 ของ Maverick F14 F37 คืออะไร น่าจะเป็นเครื่องฝึกคิดว่านะอ่ะแต่ผมคงไม่ขับเครื่องพวกนี้หรอกผมจะขับเครื่องนี้ นี่ SR-72 Darkstar นั่นเองนะครับอ่ะดูโมเดลสุดยอดจริงเลยนะครับ ถึงว่าลำนี้จะยังไม่มีจริงบนโลกนะครับแต่ก็คิดว่าเร็วๆนี้ก็อาจจะเกิดมาเนาะโอเคเรากระโดดขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วอ่ะ ก่อนอื่นผมขอศึกษาคู่มือการบินเบื้องต้นก่อนละกันนะ อ่ะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นเนาะว่าแมปนี้มันขับเครื่องบินยังไงนะครับ โอเคกดไฟเพื่อสตาร์ทเครื่อง control เพื่อเร่ง WASD บังคับโอเค Darkstar ไม่มีอาวุธอยู่แล้วนะครับมันเป็นเครื่องบิน hypersonic เนาะมาทดสอบความเร็ว10 มัคโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าลำนี้จะถึง10 มัคจริงไหม control ขอดูก่อน โอเค movement ยอ ฮะ กดเกียร์ขึ้นกดตัว U โอเคอ่ะมา กด start เครื่องกันเลยกดตัว Y รอให้เครื่องอุ่นสักแป๊บหนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะ กำลังดี ฟังจากเสียงเครื่องยนต์ โอเคเครื่องยนต์ติดแล้วครับทั้งสองเครื่องนะ โอเคซ้ายขวาติดโอเคมาขั้นตอนต่อไปเนี่ยดูซิเราต้อง เร่งเครื่องใช่ไหม โอเค เป้าหมายของเราคือ10มัค แต่ว่าหน่วยตอนนี้มันเป็นน็อตใช่ไหมครับโอเคผมไปคำนวณมาละถ้าจะให้10มัคเนี่ยต้องบินประมาณ 6,670 ถึงจะเป็น10มัคโอเคมาเราจะมาเริ่มกันเลยอันดับแรกเร่งเครื่องค่อยๆเร่งกดเร่ง มันโบอิ้งโอเคเราจะไต่ขึ้นฟ้าเลย เอ้ยมันไต่ขึ้นให้เองละไปเก็บล้อเก็บล้อโอเค โอเค เฮ้ยนั่น747หรือเปล่าขอบินไปดูใกล้ๆเร่งความเร็วโอเคเร่งความเร็ว ค่อยๆเร่งไปนะครับเราจะไปบินคู่ขนานกับเครื่องบินพาณิชย์ไงเพื่อน ใช่747จริงด้วยนะครับเป็นเครื่อง Air Force One โอเคมาต่อไปเป้าหมายของเราคือ10มัค 1,000 น็อตนะครับเดี๋ยวค่อยแปลงเป็นตัวเลขทีหลังแล้วกันนะครับโอเคเราจะค่อยๆเร่งเครื่องนะ โอ้ อันนี้คือฝ่าทะลุกำแพงเสียงไปเรียบร้อยแล้วนะครับมา แต่เราต้องขึ้นสูงๆก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้บินสูงๆได้ความเร็วแบบว่าเครื่องไม่แตกเราต้องอยู่ที่สูงไว้ก่อนนะครับ อยากได้10มัคก็จัดให้10มัคนะครับโอเคมาพร้อม3 2 1ไปเลย เป้าหมายของเราคือ 6,670 น็อตนะครับผมมาเราจะพิสูจน์กันว่า Darkstar ลำนี้จะถึง10มัคจริงหรือไม่ บินไปแล้วครับตอนนี้ โอเคที่หน้าแดงนี้ไม่ใช่อะไรเพราะไม่ใช่เขินนะครับว่าเลือดมันเข้าสมองนะครับ เนื่องจากโดนแรงกดเยอะเกินไป ผมว่าอาจจะต้องสูงอีกโอเค อาจจะต้องสูงอีก โอเคประมาณนี้น่าจะโอเคละ อีก 2,000 นะครับจะถึง10มาร์กไหม10มาร์กถึงเปล่าไอ้น้องมาบลิก เครื่องจะระเบิดก่อนเปล่า ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้เครื่องสั่นเครื่องสั่นอูเครื่องสั่นอูบุ๊บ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  ฮะ ใครล็อก missile โอเคล็อกไป ล็อกได้ล็อกไปยิงได้ยิงไปถ้า missile ตามทันอ่ะกำลังจะเข้าสู่10 มัคแล้ว10 มัค10 มัคไปแล้วครับผมตอนนี้เลย10 มัคไปแล้ว ตอนดูดิอะไรจะเกิดขึ้นตอนนี้มันเลย10 มัคไปแล้ว speed ยังขึ้นเรื่อยๆความสูงยังขึ้นเรื่อยๆ โอเคผมว่าถึงเวลาความจริงละ เดี๋ยวผมเบาเครื่องก่อนแล้วกัน โอเค ผมปิดเครื่องยนต์ละ โอ้โห เราขึ้นสูงมากเลย ประมาณ 100,000 ฟุต ก็ประมาณ30 กิโลกว่าๆจากพื้นนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมลดความเร็วลงละ เรากำลังจะออกเข้าสู่อวกาศ ชั้นบนนะครับ โอเคเราถึง10 มัคไปแล้ว มาเราจะมาทำลาย Darkstar ลำนี้กัน เร่งเครื่องสุดไปเลย แล้วเราก็จะเห็นลูกไฟ ราคา 1,100 ล้าน โอ้มาแล้วโอ้ลูกไฟมาแล้ว เอาละครับเครื่องจะแตกไหม เครื่องจะแตกหรือไม่ โอ้ ไปกอดโอ้โห อย่างกับอะไร อุกกาบาตตก อุกกาบาตตก จากบนฟ้า อ๋อล่อนลงพื้นได้โดยไม่ต้องเปิดเครื่องนะครับ โอเคความเร็วกำลังลดลงมา โอเคไหนลองควบคุมด้วยเมาส์สิ ควบคุมด้วยเมาส์ ทางนู้น ผมเชื่อว่าเรากำลังหลงทางในทะเล แล้วมันไม่มีแผนที่ให้ดูว่าเราจะต้องไปลงตรงไหน อันนั้นไงพื้นดินโอเคเราเจอพื้นดินแล้ว เราต้องหารันเวย์จอด โอ้โอ้โอ้ ดูสิตอนนี้เราอยู่ที่ไหน กด Air Brake กด J โอเค นะที่ลำนี้มี Air Brake ไหม เฮ้ย เครื่องสตอเร่งเครื่องก่อน โอเค ผมว่ารันเวย์น่าจะอยู่ตรงนู้น นะ โอเค เราจะค่อยๆไป เขากำลังใส่นัวกันอยู่ โอเค เดี๋ยวผมขอบินหารันเวย์ก่อน จะได้ลงจอดอย่างปลอดภัยนะครับ เพราะว่าภารกิจเสร็จสิ้นแล้วในการบิน 10 มัค โอเคครับ ผมเจอฐานแล้ว โอเค เรากำลังบินผ่าน น่านฟ้าของรัสเซีย ถ้ายิงโดนก็ยิงเลยนะครับ หวังว่าการลงจอดจะเป็นการลงจอดที่โดยสวัสดิภาพ โอเค ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว โอเค เราจะค่อยๆทำการเอาเครื่องลงจอด โอ้ ฟ้าเขียว เปิดล้อ เครื่องสตอนี่ว่ะ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน เปิดล้อตัวไหนเอ่ยเปิดล้อกดตัว U เปิดล้อ เบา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 แรงไป เฮ้ยเครื่องสตอ เครื่องสตอเบอร์ จมหายไปในความมืดเบ้อกูตาย โอ้ ตายโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ถ้าเกิดอยากมาลองขับเครื่องบินก็มากันได้ครับกับแมป Top Gun นะครับผมก็มาลองขับเครื่องบินกันดูครับอยากขับลำไหนก็มาขับกันเลยครับมีให้เลือกเยอะแยะนะครับ โอเคก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับไว้จะมีการเล่น Roblox map อีกเยอะๆเลยนะครับโอเคไปละบ๊ายบายไปเจอกันใหม่ครับ